จากเพจอาเซียนสกายไลน์ได้ลงวิดีโอ Crossbow Dance การเต้นแบบดั้งเดิมของกัมพูชาในปี 1965
បងប្អូនរួមជាតិដែលបានបាត់បង់ជីវិតក្នុងសង្គ្រាមការពារជាតិនេះសូមជ្រាបថាឈាមអ្នកដែលបង្ហូរលើទឹកដីខ្មែរអាចញ៉ាំងឲ្យយើងកូនខ្មែរមានថាមពលដើម្បីការពារជាតិដរាបរៀងទៅអើយ។
เดี๋ยวไปกันก็ได้ โทรศัพท์เล่นอ่ะ อืม มันไป
มาดูคอมเมนต์คนไทยที่ได้รับชมวิดีโอนี้จากเพจ Asian Skyline ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์แรกบอกว่าเราว่าโอเคนะมีเสน่ห์และจิตวิญญาณมี story เบื้องหลังมีแนวคิดมาจากอะไรน่าจะเกี่ยวกับวีรกรรมอะไรสักอย่างที่มีผู้หญิงเกี่ยวข้องอย่างโดดเด่นแล้วนำมาเล่าเป็นเรื่องราวในการแสดงการร่ายรำดนตรีและการขับร้อง น่าสนใจอยากรู้เพิ่มเติมแต่น่าเสียดายที่ฟังภาษาเขมรไม่เข้าใจ คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าเสียดายนะที่วัฒนธรรมเหล่านี้ถูกลืมและกำลังจะหายไปเพราะคนรุ่นหลังไม่รักษาไว้ต่อไปคงไม่มีใครรู้จักแล้วแต่ยังโชคดีที่มีเทคโนโลยีทำให้ยังได้เห็นศิลปะเก่าแก่นี้ คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่ามีเสน่ห์น่าค้นหามากดูเพลินตาดี คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ ว่าสวยแบบมีเอกลักษณ์ไม่เห็นต้องไปก๊อปใครเขา ศิลปะตัวเองจะลืมรากเหง้าไปทำไม คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าสวยงามตามแบบฉบับเขมรน่าอนุรักษ์ไว้แต่เสียดายเขมรรุ่นหลังไม่เห็นคุณค่า คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าสวยงามดีทำไมเขาไม่ส่งเสริมวัฒนธรรมของเขาเองนะของดีๆตัวเองก็มีว่าไหมครับ คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าผมว่าดูดีมีเอกลักษณ์ของชาติตัวเองมากกว่าที่จะไปลอกเลียนหรือไปเคลมของชาติอื่นเขามาแล้วมาโกหกตัวเองและชาวโลกว่านี่คือศิลปวัฒนธรรมของข้า คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า วัฒนธรรมเก่าแก่ของเขมรมีอยู่แล้วทำไมไม่อนุรักษ์และพัฒนากันเอาไว้ วันๆจ้องแต่จะแย่งเอาของคนอื่น คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า มีของดีเป็นของตัวเองแต่กลับรังเกียจไม่เอามาเผยแพร่ให้ชาวโลกรับรู้เหมือนจะอาย แต่ไม่อายที่จะเคลมของชาวบ้านเขาไปทั่ว โน้นของกูนี่ก็ใช่หมดแล้วค่ะสูญสิ้นวัฒนธรรมของชาติเขมร คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ดูเท่ดีก็มีเสน่ห์ในแบบเขานะอันนี้ original ของแท้ถ้ารู้จักนำมาประยุกต์เข้ากับสมัยใหม่ ให้คนรู้จักว่าเขมรจริงๆเป็นแบบไหน วัฒนธรรมจะมีคุณค่าและเป็นที่รู้จัก คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า วัฒนธรรมของกัมพูชาก็ดีอยู่แล้วนะครับผมไม่เคยเห็นแบบนี้แปลกดีครับสืบสานวัฒนธรรมประเพณีเอาไว้ให้ดีครับ คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ก็สวยงามตามประสาเรายังไงก็เป็นของเราภูมิใจเถิดชาวกัมพูชา พวกเจ้ายังมีภาษาตัวหนังสือเป็นของตัวเอง คอมเมนต์คนต่อมาเป็นคอมเมนต์สุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า เอกลักษณ์ชาวเขมรต่อยอดดัดแปลงจะดูมีเสน่ห์มากๆครับ ของดีของคุณก็มีแต่คุณไม่ต่อยอดสืบทอดกันเองน่าเสียดายแทนเคลมเพื่อนบ้านดูไม่มีเสน่ห์เลย เพราะคนทั้งโลกเขารู้ว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีของสยาม นี่คือคอมเมนต์บางส่วนจากเพจเอเชียนสกายไลน์มากกว่า 1,300 กว่าคอมเมนต์